บาดนี้ได้เวลาได้บาดนี้ ได้เวลาตึกพี่น้อง ได้เวลาแล้ว กรรมการผู้ประกาศแล้วบาดนี้ ตึกแห ตึกปู ตึกปลา หนองน้ำพุงลัด บ้านท่าเยี่ยมแคมพุง ได้เวลาได้ยกยอ กรรมการเพิ่นประกาศว่าตึกยกยอก็ยกนะผม โอ้ โอ้ ถืกอยู่ได้ผม นี่คือภาพบรรยากาศเขาเจ้ายกยอจะดุ้งหนองน้ำพุงลัด บ้านท่าเยี่ยมแคมพุงเลยผม โอ้โห ปลายังถืก ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ผม เออ เอา เอา บาดนี้ เจ้านี่ถืกปลาใหญ่แล้วผม โอ้ โอ้ ลุงบ่ขาดบ่บาดนี้ผม นี่ เจ้านี่ถืกปลาใหญ่แล้วนี่ คืน 50 บาท โอ้ย คุ้ม ปลาตัวบักใหญ่ ปลาอย่างที่เห็นได้เอาแล้ว โอ้ ปลาตะเพียนบ่ ปลานิล ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ผม เออ เจ้านี่ก็ถืกกับปลานิลนี่ นี่ เจ้านี่ก็ถืกกับนี่ ปลาใหญ่ตัวนี้ โอ้ย จักว่าปลาหลายพอดีผู้ข้าของเอาแหมาตึกอันนี้ พลาดแล้วมันผู้ข้ามา มันบ่ถือแหมานำพี่น้อง ไม่ถือแหมา มาคักเลย ภาพบรรยากาศเขาเจ้าตึกแห โอ้ ถืกเจ้านี่ก็ถืก โอ้ โอ้ เจ้าผู้ก็ถืกผู้ มีแต่ปลาใหญ่พี่น้อง ปลาก็ โอ้ ใหญ่แท้ตัวใดครับผม คืน 50 บาท โอ้ คนนั้นลงไปเอาปลาซ้อยแล้วผม โอ้ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้วผม นกน้อยๆ ปลาใหญ่เลยพี่น้อง ปลาหลายนะผม อยากคืออยู่แบบนี้ยกมามันถืกโลดนี่ผม นี่คืองานตึกแหแซ่มองพี่น้อง อยู่บริเวณหนองน้ำพุงลัด บ้านท่าเยี่ยมแคมพุง มื้อนี้บรรยากาศคนหลาย คนหลายนะผม คึกคืน คึกคืนเด้ นกน้อยๆ คนกะบ่หลายปานใด ผู้ดี ผู้ดีคนกะนี่ หนองน้ำพุงลัด หนองน้ำพุงลัด บ้านท่าเยี่ยมแคมพุง มื้อนี้คึกคืนได้ มีคนได้ปลาพี่น้อง โอ้โห ถึกแล้ว ถึกแล้ว โอ้โห ถึกแล้ว คือจะถึกแล้ว โอ้ ถึกแล้ว ถึกแล้ว